안녕하세요ค่ะทุกคนพบกับผมในช่อง B-Hi Channel นะคะ
B-Hi Channel
ค่ะวันนี้นะคะเราเนี่ยจะมาแกะกล่องรีวิวนะคะ อี พี หนึ่งนะคะ อี พี แรกเลย ซึ่งของที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะคะ เป็นของจาก Shopee นั่นก็คือมาสคาร่านะคะ ในราคาเพียง หนึ่ง บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะบุ๋มสอยน้องมา สอง ตัวนะคะ ก็คือสีดำกับสีน้ำตาลนั่นเอง วันนี้เราจะมาดูประสิทธิภาพของมันนะคะ ว่ามันจะปังหรือมันจะพังกันแน่ในราคาแค่ หนึ่ง บาทเท่านั้น ไปดูกันได้เลยค่ะค่ะและนี่ก็เป็นหน้าตาของน้องนะคะ เขาให้มาในปริมาณ สามจุดห้า กรัมนะคะ ซึ่งก็เยอะมากๆเลยนะ เราก็จะมาแกะกล่องกันเลย ค่ะ เมื่อแกะออกมาแล้วนะคะ หน้าตาน้องก็จะเป็นแบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ เขาก็จะมีแบบมันก็น่ารักอยู่นะ ก็คือบุ๋มเนี่ยจะปัดสีดำนะคะ ทางด้านขวานะคะ ก็คือเบอร์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็จะปัดสีน้ำตาลเบอร์ศูนย์สองนะคะ ทางด้านซ้ายนะคะอันดับแรกเราก็ต้องไปปัดขนตากันก่อนเลยค่ะ ค่ะปัดขนตานะคะ บุ๋มก็จะดัดไปเลย ปึ๊บปึ๊บ อันนี้แค่ปัดอย่างเดียวนะคะ อุ๊ค่ะ เมื่อปัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาปัดสีดำทางด้านขวานะคะ ก็คือเนี่ยหัวแปรงเขาจะเป็นแบบเนี้ยเล็กๆเลย มันดูเรียงเส้นดีนะคะ เราก็จะเอาส่วนเกินมันออกไปหน่อยนึง ก็ปัดไปเลย อุ๊ย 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 ได้อยู่นะ อุ๊ย ทุกคนมันปังอยู่นะเนี่ย แต่มันจะเลอะไหมอะ ปัดไปก่อน ทุกคนคะ นี่คือปัดข้างหนึ่งสีดำนะ โอ้ย เก๋ๆเลยค่ะ อันนี้ปัดไปสามรอบแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นทางด้านซ้ายนะคะ จะเป็นสีน้ำตาล บุ๋มว่าฝั่งนี้มันก็จะอ่อนมานิดนึง
อันนี้ปัดรอบสองนะคะ แล้วก็ปัดรอบสามไปเลย
ผมว่าข้างเนี้ยมันด้วยความที่มันเป็นสีน้ำตาลอะมันจะไม่มีความแบบชัดเท่าสีดำ สีดำมันจะมีความแบบสะพรึงนิดนึง แต่ว่าสีน้ำตาลมันจะดูแบบธรรมชาติธรรมชาติอะค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบแบบความแบบใสๆก็จะประมาณนี้ ค่ะ ก็ปัดขนตาทั้งสองข้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เบอร์นี้ศูนย์หนึ่ง เบอร์นี้ศูนย์สองนะคะ เราเนี่ยก็จะมาดูนะคะ ระหว่างวันว่าเขาเนี่ยจะแพนด้าไหมนะคะ จะยังแบบคงติดทนกับขนตาเราอยู่ไหมนะคะ ก็จะมารีวิวให้ดูนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงนะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูตอนประมาณ สามโมง สี่โมงนะคะ ว่าน้องเนี่ยจะยังอยู่กับตาเราไหม สวัสดีค่ะ กลับมาแล้ว ก็คือว่า มันตกร่องทุกคน มันแบบว่ามันตกตามช่องแบบเนี้ย ก็คือไม่ผ่านนะคะ ดูแล้วนี่ก็คือหลักฐานที่บุ๋มเช็ดไป เก็บมาให้ดูเลย ก็คือมันแบบมันปัดไปอ่ะ ผ่านประมาณ สิบถึงสิบห้านาทีทุกคนมันก็เริ่มแบบตกร่องแล้วเพราะเรากระพริบตาอย่างเงี้ย มันก็แบบด้วยความที่ขนตามันแบบมัน slope ลงอ่ะ มันก็แบบติดกับขนตาเราตรงเนี้ย แล้วมันก็โอ้โห ก็คือเช็ดกันแบบทั้งวัน ก็คือถ้าออกไปข้างนอกนะคะ ก็คือไม่ผ่านเลยค่ะ ก็คือตัวนี้ไม่ผ่านนะคะ ก็ต้องไปปัดแบบอืมที่มันราคาแบบคุณภาพกว่านี้หน่อยนะคะ ซึ่งของน้องสองตัวนี้ สรุปก็คือไม่ผ่านนะคะแพนด้าค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะ กับแกะกล่องรีวิว อี พี หนึ่ง มาสคาร่าจาก Shopee ของเรา โอ้โห มาครั้งแรกก็ fail เลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคน ก็เพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่กำลังจะซื้อจะตัดสินใจนะคะ ก็แล้วแต่แบบความสนใจของเพื่อนๆเลยนะ คลิปของบุ๋มเนี่ยก็เป็นเหมือนแบบคลิปหนึ่งนะคะ ที่มาทดลองให้ดูก่อนว่ามันผ่านไหมนะคะสำหรับตัวบุ๋มก็คือไม่ผ่านนะคะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้บุ๋มเนี่ยแกะกล่องรีวิวอะไรอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะคะ เราก็จะไปหาของสิ่งนั้นมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้บุ๋มด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย